ขอเบอร์โทร
โอ้ แม่เขาเบิ่งทำเขา
เออ
แปลกใจนะ เป็นหยังคือมีแจ่วสองถ้วย
สวัสดีครับ พี่น้องป้องปายสุขุสุขคนนะครับผม มาครับ มากินข้าวกันดีแล้วครับพี่น้อง นึ่งปลา นึ่งผัก <coughs> ตำแจ่ว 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 แล้วก็นึ่งไข่ครับ แล้วก็
จะกินข้าวสวยใช่ไหม
อูตับข้าวเหนียว คำแรกแหกงาน
อันนี้แนวสด
สดก่อน สดนี้ด้วยนะ
ทุกคน
สดอูก่อน อูตับปลา นี่
ลูกน้องก็มาเฝ้าหรอก
สิสั่งไก่เด้ ย่างไปทางใดก็เห็นได้กินไก่เนาะ
บีม จะไป
บ่ตั้งใจมาเขาให้มันเหลือบ่จักเนี่ย
บ่เหลือ
บ่
นึ่งผักกระจ่อนพี่น้อง นึ่ง
บ่ได้ตั้งใจ แต่ว่าอยากเฮ็ด
นึ่งบักน้ำ โอ้ แซ่บหวาน ดูนะ
วันพุธนั่น เขาฉีดยาวัคซีน เขาตรวจตับตรวจไตนั่นเถอะ มีผู้หนึ่งเป็นโรคตับ เมื่อวานอีน้อยว่ากูมาน่ะเป็นผู้หนึ่ง อีน้อยไปอีกบัดเป็นสอง
ผู้หญิงผู้ชายไหมคะ
นี่
เป็นหยังเขาเป็น
กินเหล้าบ่หรือว่าสาเหตุ
บ่
นี่ว่าเป็นกินหยัง
เป็นในเบิด
10 เด็กผู้หนึ่ง
เป็นในเบิด
เขาขอเบอร์โทร
โอ้ แม่เขาเบิ่งทำเขา
เออ
แปลกใจนะ เป็นหยังคือมีแจ่วสองถ้วย
แซ่บป่ะแจ่ว
มันคุยเอาเลย
เขากินอยู่ป่ะ
นี่สองคนว่าเต็ม
ไปอีหยังมื้อวาน
จอดเดียว
ก็มื้อวันพุธมื้อวาน หน่อยเขาก็จอ
กินดิบ มันจะลาบโรคตับดิบ
แต่ว่าเราบ่กินเหรอ ยายมันบ่กินนะ
บ่
ยังเป็นขะดำเราทั้งหมด
เนี่ยแต่ของผมยังเป็นเบาหวานเนาะ
เป็นคนสิเป็นเฮ็ดจั่งใดก็เป็นเนาะ เป็นก็
เป็นแรงไม่เฮาก็กินต่อ
จักหน่อยก็เมือแล้ว สิไปห่อขนม
โอ้
หากินข้าวซื่อเลย บ่าย 2 มันลงละว่าห่อจะเว้นได้ ยามมันบูด
บ่
มันจะไปบ้าน
ตอนอื่นเนาะ เสียงไปแล้วแม่เฮา เสียงไปแล้ว เสียงคนไข้ไปแล้ว
ก็ได้บ่ทันห่อ ส่วนนี้หนูห่ออยู่ ห่อแม่นว่า
เสียงแตกแล้ว
แดง
บ่กินยาบ่
ยายังมีจังคือว่าบ่กิน
กินเด้อ บ่ไปหาหมอ กินเด้อ
โหดเนาะ
เป็นเครื่องโล 40 บาท
เหมือนคนบอกเขาว่าหนาโง่วะ
ไม่ มันไม่มีอะ
หลักฐานของ
ของไม่มีมันแพงไง
ของแพงเบิดแล้ว บ่แพงกับถั่ว
คนยามบอกถั่วแพงกับแพงคือกัน แต่ตอนนี้ถืกแฮง มัดแบบเพีย 15 บาท หน่วยสั้นไหมคะ
เออ ถูกเนาะ
หน่วยยาวก็ 20 โล หน่วยสั้นโล 15 งามแพงนะ 10 บาท
เจ้าจะเขามากินอยู่บ่เนี่ย เขามากินบ่เหลือได้นี่
เขามาเลยจ้ะ
แม่เฮาก็มาพาพวกเฮากินข้าวนั่นกันแล้วบ่
แม่น
แม่เฮาบ่มาเราจะมากินข้าวเลยบ่เฮา
มีหมู่กินแล้ว แต่ว่าเราหากินเองแล้วบ่ยาก โอ้โห มันน่าจะก็มาไกลอยู่เนี่ย
นั่นล่ะ
อีพ่อนั่นนำเอา นำเอา
เพราะเฮาก็บ่อยากไปหาเด้อ
โอ้ย เรานำเอา นำเอาไปเลยเดี๋ยว
ชิมตั้งแต่ก็เดินมาแต่ชิมแจ่วแล้ว
แต่เอาแจ่วมา
เด็กอยู่เนาะ
กับกินข้าว กินแจ่ว
ของมักเนาะ
เรากินข้าวเช้าเนี่ย จะถ่ายเห็นกระเทียมมันจะหิวหัวเป็นโรคกระเพาะได้ปะ
เขาก็บ่ค่อยกิน มันบ่อยากเนาะ แม่น
มันว่ากับข้าวเราประมาท
ปลา
แต่ว่า คือทอด เพิ่นทอดซื่อๆหรือเปล่าจังซี้นะ
แนวนั้นอยู่เลย
น้ำจอลาบแล้วก็บ่กิน นอกจากลาบเนื้อเด้อ <laughs> กินยามใดแล้วก็รูปใส่รถ
เมื่อเด้อคือยังกินลาบเป็นบ่กินเพิ่นว่า ของแบบแพง บ่แม่นดอก กินแนวอื่น
กินหางมัน กินเลย นี่อีแม่ไว้
ฉันเอาตัวมาไว้
เอาหางไปแม่ กินแล้ว หากินไข่ เอาไข่ให้ ไข่
เอาหัว เบิดเนาะ เอา อีกอย่าง
ปั้นเดียวว่าไม่เฮา เขาปั้นเดียว
มึงก็ว่าจะบ่กินข้าวนี่ ตัน ตัน เนี่ย
จ้ำแจ่วเนาะ
เอาอันนี้เนาะ
โอ้ย แจ่วแบบ
แต่ข้อยบ่ได้กินหนูคือเจ้าเด้อ
ซ้ำมันยามเฮ็ดอันนั้นล่ะพี่น้อง แปะซาบ่
มันบ่เผ็ดเด้
แจ่วถ้วยน้อยๆ บ่พอกินเด้ ต้องเฮ็ดถ้วยใหญ่เนาะ บางคนก็จ้ำอยู่ บางคนก็คุยใส่เนาะ
ปกติบ่ได้คุยเด้อ
แจ่วเมี่ยงปลาเผานี่ ถ้าเป็นถ้วยนี่บ่ควรกับพ่อกินสองคนบ่พอเด้
มันน้อยบ่
แจ่วถึงถ้วยจังซี่นะ
เฮ็ดจุใจไปเลยยังวะ
เพิ่นกินกัน โอ้
กินปานยักษ์บ่
แม่น คุยเอา คุยเอา เบิดเดียว แจ่วเบิดเนาะ
ข้าวเจ้าเนาะ
โอ้ย
บ่เลยบ่เลย
อีเนาะ
โอ้โห
ใช่บ่
ใช่ นี่ได้นี่
ใครอยู่
แซ่บอยู่เลย
ใครอยู่เฮ็ดนา
พอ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 
เมื่อนักอยู่
มันบ่ขม
ใครอยู่เฮ็ดนาเองบ่
เนาะ
แม่น ถ้ามาเฮ็ดนาเองมันตายเนาะ
ว่า
อีอ้วนมากเลยนี่
หาเวลาเพิ่นมาแล้ว
นี่แหละนี่
อู้ กี่บาทนี่
แล้วเจ้าหน้ามันกิน
นี่
บ้านบ่ต้องข้าวเปียกมันหิวมันย่างไปข้างหลัง
ใส่ข้าวเหนียวต่อ โอ้ ข้าวเจ้าต่อพี่น้อง
ย่างไปหาแนวกินของพ่อ ของพ่อได้กินข้าวเปียกไหมเมื่อวาน เจ้าอะไรให้มัน
เบิ่งแก้วบ่ เต็มถ้วยเอา ปวดไป ครับพี่น้อง ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามไปด้วยครับผม สวัสดีครับ